ถึงเดือนมีนาคมแล้วครับ เกมใหญ่ๆก็เริ่มทยอยออกกันสักที ในตอนนี้ก็มีเกมที่ผมสนใจในหลายเกมเหมือนกัน สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเกมออกใหม่ และสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนมีนาคม เริ่มกันจากวันที่ 5 ก่อนเลยครับ อาจจะไม่ใช่สไตล์ของผมเท่าไหร่ แต่เชื่อว่ามีหลายคนรอกันอยู่กับเกม Two Point Museum ใช่แล้วครับเกมนี้มาจากผู้พัฒนาเดียวกันกับเกม Two Point Hospital กับ Two Point Campus ในเกมนี้จะให้ผู้เล่นบริหารพิพิธภัณฑ์ โดยการเอาของต่างๆ มาจัดแสดงเพื่อดึงดูดคนมาดูเพิ่ม ตัวอย่างก็โชว์ให้ดูนะครับว่าสามารถจัดแสดงได้หลายธีมเลย มีทั้งของลึกลับ ของดึกดำบรรพ์แล้วก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้ด้วย ซึ่งก็น่าจะมีธีมอื่นๆอีกหลายธีมนะครับ แล้วแต่ผู้เล่นอยากจัดแสดงเลย ซึ่งก็สามารถบริหารได้ในเชิงลึกนะครับ แบบจะจัดตำแหน่งวางอะไรตรงไหน แล้วต้องมีการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าชม เพื่อสร้างความประทับใจเพิ่ม แล้วก็แน่นอนว่าต้องดูความพึงพอใจของพนักงานภายในด้วย ถ้าไม่อยากให้คนลาออกกันหมด คือถ้าใครชอบแนวบริหารธุรกิจนะครับ หรือว่าเป็นแฟนผลงานก่อนหน้านี้ ก็น่าจะชอบเกมนี้เหมือนกันครับ โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 5 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ถัดไป1วันก็มีผลงานใหม่ของคุณโจเซฟเฟเรสนะครับ ที่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักจากคำพูดนี้ในงาน The Game Award
Fuck the Oscars, you know? Fuck the Oscars! Fuck you!
กับเกมชื่อว่า Split Fiction ตามสูตรค่ายนี้ครับ คือจะเป็นเกมแนว Co-op เหมือนเดิม เนื้อเรื่องใน Split Fiction เนี่ยคือมีบริษัทขนาดใหญ่ สามารถสร้างเครื่องที่จำลองความคิดในสมองคนเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องราวได้ และทำงานร่วมกับนักเขียนนิยายต่างๆ แต่เบื้องหลังคือกะจะขโมยไอเดียของนักเขียนพวกนี้เอาไปใช้เอง ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นมิโอะกับโซอี้ซึ่งดันเข้าไปติดในเครื่องเดียวกันนะครับทำให้เรื่องราวเนี่ยผสมกัน แล้วก็สลับไปมาตลอดเกม โดยคนหนึ่งนิยมแต่งนิยายไซไฟ ส่วนอีกคนหนึ่งเชี่ยวชาญด้านแฟนตาซี gameplay หลักจะให้ผู้เล่น 2 คนช่วยกันแก้ปริศนา แล้วก็ข้ามอุปสรรคต่างๆ เพื่อออกจากเรื่องราวของตัวเองให้ได้ ในระหว่างที่บริษัทชั่วร้ายเนี่ยพยายามขัดขวางจากภายนอก คือเกมนี้ก็เน้นไปที่ co-op มากนะครับ ไม่ต่างจากเกมอื่นของค่าย Hazelight Studio เพราะงั้นผู้พัฒนายืนยันแล้วว่าซื้อเกมแค่ครั้งเดียวเนี่ยสามารถแชร์ให้เพื่อนเล่นได้ด้วย ผมว่าธีมเกมนี้น่าสนใจตรงที่ว่าทั้งมิโอกับโซอี้เนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ แถมยังมีบุคลิกและความชอบที่ตรงกันข้ามกันแบบคนละขั้วเลย การทำงานร่วมกันและการดำเนินเนื้อเรื่องเลยน่าสนใจขึ้นไปอีก โดยเกม Split Fiction จะวางจำหน่ายวันที่ 6 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC วางจำหน่ายในวันเดียวกันเป็นผลงาน remaster เกม 2 ภาคนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลงานคลาสสิกเกม JRPG ของค่ายโคนามิ อย่างซุยโคเดนภาค 1 และ 2 Remaster ในเวอร์ชันนี้ก็จะได้รับการอัปเดตพื้นหลังใหม่หมด เพื่อแสดงผลบนจอยุคใหม่ อัปเดตเอฟเฟกต์ต่างๆในเกมใหม่ แต่ยังมีความรู้สึกเป็นพิกเซลคลาสสิกอยู่ เพิ่ม sound effect ใหม่เข้าไปในเกม และเกมจะมีระบบ auto save สามารถเร่งบทสนทนาได้ แล้วก็มีล็อกคำพูดให้ย้อนดูได้ ผมเองก็ไม่เคยเล่นเวอร์ชันต้นฉบับนะครับ แต่ก็ยังรู้แล้วว่ามันเป็นเกม JRPG ชื่อดังอันนึงเลย ถ้าใครอยากรำลึกความหลังนะครับ Suikoden 1 and 2 HD Remaster จะวางจำหน่ายวันที่ 6 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S Nintendo Switch และ PC ถ้าเกมไหนลงเยอะแบบนี้อีก ผมจะอ่านเฉพาะเครื่องที่ไม่ลงพอนะครับ เพราะว่ามันยาวจัด ถัดไปวันที่ 11 เลยครับ มีเกมที่หลายคนน่าจะรอลง PC อยู่กับ Rise of the Ronin อันนี้เป็นเกม Open World ใหม่นะครับ ผลงานค่ายทีมนินจา คือระบบ combat หลาย ๆ อย่างจะคล้าย ๆ กับผลงานก่อนหน้านี้อย่างนิโอะมาก ๆ ยังมีการโจมตีและ parry ทำลายมิเตอร์การป้องกันของศัตรู ผู้เล่นสามารถสำรวจเมืองได้แบบ Open World โดยการปีนตึกด้วยตะขอ แล้วก็สามารถใช้เครื่องร่อนได้ เกมจะดำเนินเนื้อเรื่องศตวรรษที่ 19 ในยุคเอโดะของญี่ปุ่น ช่วงที่เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างโชกุนกับกลุ่มต่อต้าน ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นโรนิน ที่สามารถเลือกจะทำอะไรหรือว่าเข้าฝ่ายไหนก็ได้ โดยเวอร์ชัน PC ก็จะรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างรองรับการแสดงผลในจอ Ultra Wide เกมสามารถรันสูงสุดได้ที่ 120 fps พร้อมกับ Upscale Texture ไปที่ 4K กับ 8K ได้ โดยเกม Rise of the Ronin จะวางจำหน่ายบน PC วันที่ 11 มีนาคมนี้ครับ แล้วก็มาถึงเกมที่คนน่าจะรอมากที่สุดในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรอเล่นหรือว่ารอซ้ำก็เหอะ หลังจากเลื่อนมานานหลายรอบนะครับทำไมประกาศเลื่อนอีกรอบนะ กับเกม Assassin's Creed Shadow เป็นประเด็นเยอะจริงครับเกมนี้ตั้งแต่เปิดตัวปีที่แล้วเลย ในภาคนี้จะดำเนินเนื้อเรื่องในญี่ปุ่นโบราณปลายยุคเซนโกคุ โดยมีตัวเอก2คนก็คือนาโอเอะหญิงสาวที่ผันตัวเป็นคุโนอิจิ หลังจากหมู่บ้านในอิกะเนี่ยโดนลุกลานโดยกองทัพของโอดะโนบุนากะ กับอีกตัวละครหนึ่งก็คือยาสเกะที่ข้อมูลในเกมเนี่ยบอกว่าเป็นแอฟริกันซามูไรคนแรก โดยทั้งสองคนจะมีสไตล์การต่อสู้กับเนื้อเรื่องที่ต่างกัน นาโอเอะจะเน้นไปที่การลอบเร้นมากกว่า แทรกซึมฐานศัตรู แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้ให้มากที่สุด เนื่องจากมีพลังชีวิตที่สั้นกว่า ในทางกลับกันยาสเกะจะเน้นไปที่การบุกตรงๆเลย ต่อสู้ซึ่งหน้า ในระบบ combat ที่พัฒนาขึ้นจากภาคก่อนๆ แต่ระบบลอบเร้นในภาคนี้นะครับจะมีมิติที่มากขึ้น อย่างการใช้ช่องทางลับในฉาก ดับโคมไฟเพื่อให้ศัตรูมองเห็นยากขึ้น สามารถคลานต่ำแล้วก็ดำน้ำใช้ท่อหายใจได้แบบนินจา คือหลังจากเกมเลื่อนมานานนะครับ เพราะว่า Ubisoft นี่คาดหวังให้สถานะเกมเรียบร้อยกว่านี้ แล้วก็มีการโชว์พรีวิวเพิ่มหลายครั้ง คือในฐานะคนที่เลิกซื้อเกม Ubisoft มาตั้งแต่ปี 2016 ผมว่าเกมภาคนี้ Ubisoft ดูให้ความสนใจมากกว่าจริงๆนะครับ และมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เสริมความรู้สึกให้ Open World เนี่ยมันมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเกมภาคที่ผ่านๆมา แต่ก็น่าเสียดายครับกว่าที่ Ubisoft มันจะตั้งใจทำอะไรจริงๆเนี่ยต้องไปถึงจุดที่บริษัทเกือบจะล้มละลาย และหุ้นตกต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีก่อน ก็ต้องมารอลุ้นครับว่า Assassin's Creed Shadow จะกลับมากู้สถานการณ์ของบริษัทได้ไหม หรือว่าจะซ้ำเติมให้แย่กว่าเดิม โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 20 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ถ้าไม่ประกาศเลื่อนนาทีสุดท้ายอีกนะ แต่รู้ไหมครับว่าอะไรที่ไม่ควรเลื่อนและทำทันที การดูแลร่างกายตัวเองไงครับ หลายคนอาจจะสงสัย เฮ้ย ผมจะพูดถึงผลิตภัณฑ์นั้นอีกแล้วเหรอวะ ใช่ครับ เพราะเหมือนผู้ชมจะให้เสียงตอบรับดีเกินคาด จนเขาสปอนเซอร์วิดีโอผมต่อ กับไข่กูมิ่ง เครื่องกำจัดขนตามร่างกาย ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าผมใช้มันเหมือนเครื่องโกนหนวดทั่วไป แต่ก็แน่นอนครับว่าเครื่องมันสามารถใช้จัดระเบียบไข่ได้ตามชื่อ หรือถ้าช่วงนี้ใครรู้สึกร้อนและอยากจะคอสเพลย์เป็นตัวเอกจากเกม Intergalactic เนี่ย ไข่กูมิ่งก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ เห็นไอ้หมากับแมว2ตัวนี้ไหมครับ คือมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็แค่โจ๊ก เพราะฉะนั้นอย่าฟ้องกูนะพีตา หลังจากใช้มาเดือนกว่านะครับ ผมค่อนข้างพอใจมาก เนื่องจากมันทำให้การดูแลขนส่วนต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะขนบนใบหน้าสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องห่วงโดนบาดนะครับ หรือว่าเป็นขนคุด เนื่องจากมันจะเหลือต่อไว้ แล้วเครื่องนี้ก็ทำความสะอาดโคตรง่ายเลย คือเปิดน้ำล้างได้เลย เพราะว่าตัวเครื่องกันน้ำ 100% เพราะไอ้ความสะดวกนี้นะครับ แม้จะเพิ่มขึ้นแค่เล็กน้อยก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกสนใจดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็น่าจะเหมาะกับหลายๆคนนะครับที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบในปัจจุบัน ถ้าใครเริ่มสนใจนะครับ ตอนนี้ทางแบรนด์ก็จัดลดใหญ่กว่าเดิมครับสำหรับเดือนมีนาคมแค่ 3 วันเท่านั้น สามารถใส่โค้ดบนหน้าร้านค้าอย่าง Shopee กับ Lazada ลดราคาสูงสุดเหลือ 1,400 บาทเท่านั้น ไม่อยากพลาดรีบใส่ตะกร้ารอไว้ก่อนได้เลยครับ ขอขอบคุณไข่กูมิ่งนะครับที่ช่วยสปอนเซอร์ส่วนนี้ของวิดีโออีกครั้ง ส่วนตอนนี้กลับไปดูเกมต่อไปครับ เกมนี้ก็วางจำหน่ายวันเดียวกันกับ Assassin's Creed นะครับ ก็คือ Xenoblade Chronicle X ผมเห็นหลายๆคนบน Twitter รอกันอยู่นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว Action RPG ที่จะให้ผู้เล่นต่อสู้และสำรวจดาวลึกลับ ในหุ่นยนต์ยักษ์สุดเท่ด้วย แต่ที่ทำให้เจ๋งขึ้นก็คือดนตรีประกอบในเกมนี้ compose โดยคุณซาวาโนะฮิโรยุกิ ใครชอบผลงานคนนี้ก็รู้แหละเทพขนาดไหน จริงๆเกมต้นฉบับเหมือนจะเคยลงเครื่อง Wii U ไปเมื่อปี 2015 นะครับ กลับมาเปิดตัวใหม่บนเครื่อง Switch ในรอบ 10 ปี พร้อมปรับปรุงกราฟิกใหม่ มีเนื้อเรื่องเพิ่ม และคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมาย เนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้ก็คือในอนาคตปี 2054 มนุษยชาติอพยพมาตั้งถิ่นฐานบนดาวใหม่ชื่อว่ามิรา ซึ่งก็เต็มไปด้วยอันตรายนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกๆมากมาย ให้ผู้เล่นเนี่ยออกสำรวจและค้นพบ เกมจะมีภารกิจหลายชนิดให้ทำ แล้วระหว่างที่ผู้เล่นเดินทางเนี่ยก็จะได้พบปะกับ NPC หลากหลายด้วย รวมถึงมีระบบการสานสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม คือถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์นี้อยู่แล้ว หรือว่าพลาดต้นฉบับบน Wii U ไป Xenoblade Chronicle X Definitive Edition จงจำหน่ายบนเครื่อง Switch วันที่ 20 มีนาคมครับ ถัดมาหนึ่งวันก็มีเกมจากอนิเมะที่ผมไม่ได้เห็นทำเกมสเกลใหญ่แบบนี้มานานกับเกม Bleach Rebirth of Souls หลังจากเวอร์ชันอนิเมะหายไปนานหลายปีนะครับ พอกลับมาก็ได้รับความนิยมมากๆ และน่าจะเป็นโอกาสเหมาะที่จะเอาเกมกลับมาด้วย ผมลองดูตัวอย่าง gameplay แล้วนะครับ คือเหมือนกลไกมันค่อนข้างลึกเลย ถ้าเทียบกับเกมต่อสู้เกมอื่นจากอนิเมะ เกมนี้จะมาในแนว 3D Fighting มีทั้งโหมดออฟไลน์และ Multiplayer รวมถึงโหมดเนื้อเรื่องที่เริ่มตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ไปสุดที่ฉากจบของภาคอารันคา อย่างน้อยๆก็สำหรับเกมหลักนะครับ แล้วก็เหมือนเกมจะมี Season Pass อัปเดตตัวละครด้วย gameplay จะมีหลายระบบที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดใช้ถูกจังหวะ โดยระบบต่อสู้ basic คือ Attack Breaker แล้วก็ Guard โดยที่ตัวละครแต่ละตัวจะมีระยะดาบที่ไม่เท่ากัน สร้าง skill gap ให้มากขึ้น เกมจะมีระบบ Reverse Action ที่สามารถใช้เกจที่สะสมมาเพื่อต่อ combo หรือว่าหยุดศัตรูระหว่างทำ combo ก็ได้ และถ้าสะสม Spirit Meter เต็มจะสามารถปลดล็อก Awakening Stage หรือก็คือการปลดปล่อยสวัสดิการนั่นเอง คือจริงๆ เกมยังมีระบบพิเศษอีกเยอะนะครับ แบบมันทำตัวอย่างอธิบายได้ 6 นาทีเต็มเลย ดูแล้วไม่น่าจะใช่ gameplay ตื้นๆ แบบเกมจากอนิเมะหลายๆเกมที่เราเห็นช่วงนี้ รวมถึงมีเนื้อเรื่องเสริมนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันของตัวละครแต่ละตัวที่ไม่มีในต้นฉบับด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ หรือเป็นแฟนซีรีส์ Bleach Bleach Rebirth of Souls จะวางจำหน่ายวันที่ 21 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox Series X กับ S และ PC เกมนี้ก็วางจำหน่ายวันเดียวกันตอนแรกผมก็เพิ่งเห็นนะครับ แต่เห็นหลายคนสนใจ ตอนนี้ผมได้เริ่มสนใจบ้างละ <laughs> กับเกม Atelier Yumia The Alchemist of Memory and the Envisioned Land คือชื่อโคตรยาว เกมนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ Atelier นะครับ ซึ่งก็ดำเนินมาอย่างยาวนาน ภาคนี้ดำเนินเนื้อเรื่องในโลกที่การเล่นแร่แปรธาตุถูกมองเป็นเรื่องต้องห้าม หลังจากเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ โดยเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของตัวละครเอกยูเมียเลสเฟลและกลุ่มเพื่อนของเธอที่ออกเดินทางเพื่อตามหาความจริง และเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ใน Aladissian Empire ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยเป็นอาณาจักรที่เฟื่องฟูเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุรวมไปถึงมีวิชาที่หายสาบสูญหลายอย่าง gameplay จะให้ผู้เล่นเดินสำรวจแผนที่เปิดกว้างขนาดใหญ่เพื่อเก็บวัตถุดิบ ต่อสู้กับ monster ต่างๆ และระบบ Action RPG แบบ Real Time เน้นให้ผู้เล่นตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยตัวละครจะมีการโจมตี 2 ระยะ ที่สามารถสลับไปมาให้ตรงจังหวะเพื่อทำ combo ได้ หลังจากการต่อสู้และเก็บวัตถุดิบเสร็จ ก็สามารถเอาของมาสร้างไอเทมใหม่เพื่อเสริมสถานะ หรือว่าเอาไปสร้างบ้านของตัวเองได้ด้วย เกมนี้ตอนแรกผมก็มองผ่านๆนะครับ แต่รู้สึกสนใจทันทีเพราะการออกแบบตัวละครยูเมียนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือมันรู้สึกโดนใจแปลกๆ ก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกับที่หลายคนโดนภาคไลซ่าเนี่ยดึงดูดไปนั่นแหละ ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจละ โดยเกม Atelier Yumia จงจำหน่ายวันที่ 21 มีนาคมสำหรับทุกเครื่องครับ ข้ามไปวันที่ 25 เลยครับ เกมนี้ผมเห็นบางคนทดสอบเกมมาแล้ว บางคนบอกถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลย กับ Killing Floor 3 ถ้าใครเคยเล่นภาคก่อนๆก็คงไม่ต้องแนะนำมากนะครับ เพราะเป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญ FPS Co-op ที่นิยมที่สุดในวงการ เนื้อเรื่องภาค 3 จะดำเนินในปี 2091 ประมาณ 70 ปีหลังจากเนื้อเรื่องเกมภาค 2 ที่องค์กรฮอซีนเริ่มสร้างกองทัพสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์เพื่อหวังยึดครองโลก โดยผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นกลุ่ม Nightfall กองกำลังพิเศษเพื่อต่อต้าน ตัวเกมจะให้ผู้เล่น co-op ได้สูงสุดถึง 6 คน ช่วยกันต่อสู้ผ่านกองทัพสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ด้วยอาวุธหลากหลายชนิด ในฉากธีมอนาคตล่มสลาย แต่จากที่ผมเห็นในคอมเมนต์คนที่ทดสอบมานะครับ บางคนบอกว่าไม่โดนใจเลย อาวุธรู้สึกไม่สะใจ ศัตรูไม่ค่อยตอบสนอง network ไม่เสถียร performance ก็ไม่ดี แต่ก็มีบางคนบอกไม่เจอปัญหาอะไรเลยก็มี ต้องมารอดูกันครับว่าเวอร์ชันเต็มจะได้รับเสียงตอบรับยังไง เกมจะวางจำหน่ายวันที่ 25 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC เอาละครับมาปิดช่วงปลายเดือนด้วยวันเดียวออก 3 เกมนะครับ และมี 2 เกมที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษ เริ่มกันจากเกม Atomfall อันนี้มาในมุมมองบุคคลที่ 1 นะครับ เป็นเกมเอาตัวรอดดำเนินเนื้อเรื่องในชนบทประเทศอังกฤษ เนื้อเรื่องเกมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ Windscale Fire ซึ่งก็เป็นอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ ปี 1957 เหตุการณ์ในเกมเล่าเรื่อง 5 ปีหลังจากนั้นในจักรวาลคู่ขนาน ในเขตกักกันที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นเวลานาน เพราะว่าผลกระทบจากนิวเคลียร์ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมแปลกๆมากมาย gameplay จะให้ผู้เล่นสำรวจ loot ของ สร้างไอเทม รับภารกิจใหม่ๆ และต่อสู้กับศัตรูหลากหลายชนิด มีตั้งแต่ลัทธิยันหุ่นยนต์เลย ผู้เล่นจะสามารถสร้างเนื้อเรื่องของตัวเองได้เลยว่าอยากทำอะไรหรือว่าช่วยใคร ซึ่งก็จะนำไปสู่เนื้อเรื่องที่ต่างกันในการเล่นแต่ละครั้ง แต่ระบบต่อสู้ส่วนใหญ่ในเกมนี้เหมือนจะเน้นไปที่ระยะประชิดนะครับ หรือการใช้อาวุธ melee มากกว่า เนื่องจากปืนเนี่ยเป็นของหายาก ถ้าให้พูดโดยรวมก็คืออันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ Stalker สไตล์ UK มากขึ้นนั่นแหละ ถ้าเกิดใครชอบเกมเอาตัวรอดในธีมแบบอุบัติเหตุนิวเคลียร์เนี่ย Atomfall จะวางจำหน่ายวันที่ 27 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC และเกมต่อไปเป็นเกมที่ผมรออยู่ครับ อย่าง The First Berserker Khazan คือเราอาจจะไม่ได้เห็นเกมใหม่จากอนิเมะ Berserk จริงๆสักทีนะครับ เลยเหมือนจะมีคนทำออกมาซะเลย กราฟิกในเกมนี้ก็จะมาในสไตล์ 3D Cel Shade นะครับ อย่างที่เห็นว่าอันนี้เป็นเกมสไตล์ Souls-like ที่มีความเร็วสูง และเน้นไปที่แอคชั่นมากกว่า ด้วยการใช้อาวุธหลากหลาย เน้นไปที่การ parry การโจมตีมากกว่าป้องกัน เพราะสามารถถืออาวุธ 2 มือ และสับเปลี่ยนไปมาได้ตลอดเวลา อาวุธแต่ละชิ้นจะมีสกิลพิเศษที่สามารถผสมกับการโจมตี สลับกับสกิลพิเศษของอาวุธอีกชนิดหนึ่ง เกิดเป็น combo ใหม่ๆได้หลากหลาย โดยเกมก็โฆษณาไว้มากเลยนะครับว่าจะให้ประสบการณ์ระดับ hardcore สำหรับคนที่ชอบความท้าทาย และชอบการต่อสู้กับบอสที่ระทึกทุกครั้งที่ชนะ โดยเกมนี้จะเล่าเนื้อเรื่องของตัวละครหลักคาซานที่โดนหักหลังโดยกษัตริย์ที่เคยรับใช้ จึงออกเดินทางเพื่อล้างแค้นและเคลียร์ชื่อเสียงของตัวเอง ในตัวอย่างก็โชว์ให้เห็นนะครับว่าคาซานเนี่ยทำข้อตกลงกับตัวตนบางอย่างที่เรียกว่า Blade Phantom ซึ่งก็คล้ายๆกับ Berserker Armor ด้วย คือถ้าใครมองหาเกมสไตล์นี้อยู่ The First Berserker Khazan จะวางจำหน่ายวันที่ 27 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC และเกมสุดท้ายที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษ เป็นแนว Souls-like เหมือนกันครับ กับเกม AI LIMIT ต้องขอเน้นซะหน่อยเพราะว่าน่าจะโดน Khazan ในกลบกระแสหมด แต่แฟนๆเกม Souls-like ก็ไม่ควรมองข้ามเกมนี้นะครับ AI LIMIT ดำเนินเนื้อเรื่องในโลกอนาคต ที่อยู่ๆวันหนึ่งสังคมที่โดนควบคุมโดย AI เนี่ยล่มสลาย เกิดภัยพิบัติและสงครามจนมนุษย์เกือบสูญพันธุ์ หลังจากนั้นหลายปีนะครับก็มีสสารใหม่ที่เรียกว่า The Mud โผล่ขึ้นมาทั่วโลก แต่ก็มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดแปลกๆมากมายด้วย ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นตัวละครเอกหญิงที่สูญเสียความทรงจำซึ่งก็สามารถใช้อาวุธพิเศษได้เป็นเผ่าพันธุ์ใหม่เรียกว่า Blader และทุกครั้งที่ตายเนี่ยจะสามารถมาเกิดใหม่ที่กิ่งไม้ โดยผู้เล่นต้องพยายามหาทางผ่าน Gate of Heaven ซึ่งก็เป็นที่ลี้ภัยแห่งสุดท้ายของมนุษยชาติ ฉากในเกมก็จะมาในธีมโลกล่มสลายนะครับ อย่างเช่นสลัมของเมือง ท่อระบายน้ำไปยันบนหลังคาตึก โดยเกมนี้ก็จะมีการออกแบบบอสที่อลังการมากมาย มีทั้งขนาดผู้เล่นทั่วไปไปยันศัตรูขนาดยักษ์เลย อาวุธในเกมก็มีให้เลือกหลากหลายชนิด แต่ละอันจะมีความเร็วและระยะที่ต่างกัน โดยตัวละครผู้เล่นจะมีความสามารถพิเศษอีกอย่างในการสะท้อนการโจมตี หรือว่าใช้ railgun ในมือซ้าย ซึ่งก็สามารถสลับไปมาระหว่างการต่อสู้ได้เหมือนกัน กิมมิคพิเศษของเกมนี้ก็คือ Sink Rate นะครับ ที่จะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าโจมตีโดนศัตรูหรือว่าโดนศัตรูโจมตีกลับ ยิ่งมี Sink Rate มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งโจมตีแรง ในทางกลับกันถ้า Sink Rate น้อยจะโดนโจมตีแรงขึ้นทำให้เกิดเป็นการต่อสู้เหมือนกับการชักเขย่อนะครับ พยายามเพิ่ม rate ของตัวเอง ในขณะที่พยายามลด rate ของศัตรูไปด้วย โดยกดดันไม่ให้ศัตรูได้พักเพื่อฟื้นฟู จากที่ผมเล่น demo มาหลายชั่วโมง เกมนี้ยังขาดอะไรอีกหลายอย่างครับ ถ้าจะไปเทียบแบบตัวต่อตัวกับเกม Souls จริง ๆ แต่ก็ทำหลายอย่างได้ดีเหมือนกันครับ ระดับที่ผมคิดว่าไม่ควรมองข้าม ในตลาดที่เต็มไปด้วยเกมแนวเนี้ย ถ้าใครสนใจ AI LIMIT จะวางจำหน่ายวันที่ 27 มีนาคมสำหรับเครื่อง PS5 กับ PC คืออย่างนี้ครับ ตัวแทนบริษัทที่พัฒนาเกมเนี่ยเขาสนใจให้ผมทำรีวิวเกมด้วย คือถ้ามีคนสนใจก็คอมเมนต์ไปได้นะครับ ไม่แน่อาจจะทำรีวิวทีหลัง แถมให้เกมแล้วกันนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนสนใจละกับเกม inZOI ที่จะเปิดให้เล่น Early Access วันที่ 28 มีนาคมนี้ เอาง่ายๆนะครับ เกมนี้โฆษณาว่าเป็น Life Simulation ที่กะจะงัดกับยักษ์ใหญ่นะครับ อย่างเกม The Sims เลย เกมมีทั้งระบบการสร้างตัวละคร และนำไปปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่น มีการสร้างบ้านในฝันของตัวเอง แล้วก็มีตัวเลือกอีกมากมายเลย เนื่องจากเกมเนี่ยพัฒนาด้วย Unreal Engine 5 นะครับ ภาพเลยจะไปในทางสมจริงหน่อย เท่าที่เห็นจากเสียงตอบรับที่ทดสอบจาก community นะครับ ก็เหมือนจะเป็นแง่บวกในส่วนใหญ่นะ คือถ้ากลายเป็นคู่แข่งใหม่ของ The Sims ได้จัดว่าน่าจับตามองเหมือนกันครับ โดยเกมจะเปิด Early Access บน PC วันที่ 28 ครับ ส่วนเวอร์ชัน PS5 กับ Xbox Series X คาดว่าน่าจะมาภายในปีนี้ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจในเดือนนี้ ถ้าข้ามเกมไหนที่ท่านผู้ชมสนใจไปก็เขียนบอกไว้ได้ในคอมเมนต์เลย ไปต่อกันด้วยหนังและซีรีส์ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่ง จริงๆมีอนิเมะที่กลับมาฉายต่อนะครับหลังจากหยุดไปนานเมื่อเดือนที่แล้วเลยอย่าง ReZero Season 3 ซึ่งก็ต่อจากจุดที่หยุดไว้แบบคาใจมากๆด้วย เรียกได้ว่าตอนล่าสุดนี้ถือว่าคุ้มการรอคอยแล้วครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เรื่องราวคร่าวๆคือเด็กหนุ่มชื่อซูบารุเนี่ยโดนส่งไปต่างโลก โดยได้รับความสามารถที่ถ้าเกิดตายแล้วเนี่ยสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้คล้ายๆกับ checkpoint ในเกม ทำให้บางทีเนี่ยเขาต้องตายซ้ำหลายครั้ง จุดที่ผมชอบจากเรื่องนี้ก็คือบางทีมันสอนให้รู้ว่าแค่เราไม่ยอมแพ้แล้วก็เริ่มใหม่อีกสักรอบเนี่ยก็พอ จัดไปอีกเรื่องนะครับที่แนะนำให้นั่งดูแบบยาวๆได้ เพราะว่าถ้าใครยังไม่ได้เริ่มเนี่ยมันหาดูได้ง่ายมากเลย อย่างช่อง Muse Thailand นะครับบน YouTube ก็มี playlist แบบซับไทยพร้อมเลย ข้ามไปที่ฝั่ง Disney Plus ก็มีเรื่อง Daredevil Born Again เผื่อถ้าใครยังตามของในจักรวาล MCU อยู่ คือโดยส่วนตัวผมไม่ได้ตามมาสักพักแล้ว แล้วคือเรื่องนี้ไม่ค่อยมีข้อมูลเนื้อเรื่องปล่อยออกมาเท่าไหร่เลยนะครับ มีบอกไว้แค่ว่าเนื้อเรื่องคือ Kingpin หรือว่า Wilson Fisk เนี่ยกำลังจะกลายเป็นนายกของนิวยอร์กกับแมตต์เมอร์ด็อกที่เลิกเป็น Daredevil ไป แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ อดีตทั้งคู่เนี่ยก็ยังตามมาหลอกหลอนทำให้เขาต้องกลับไปเป็น Daredevil อีกครั้งเพื่อรักษาความสงบสุขของเมือง ดูจากโทนของตัวอย่างแล้วก็น่าจะเป็นเรท R นะครับ มีการใช้ความรุนแรงค่อนข้างเหมาะสมกับธีมตัวละครเลย ไม่แน่นะครับ นี่อาจจะเป็นส่วนที่แบบมาเวลเริ่มกลับไปทำซีรีส์คุณภาพอีกครั้งก็ได้ ถ้าใครสนใจนะครับ Daredevil Born Again จะเริ่ม stream วันที่ 5 มีนาคมบน Disney Plus ครับ ไปต่อกันที่หนังที่สามารถดูได้ในโรงภาพยนตร์ เดือนนี้มีเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่ 2 เรื่องครับ เริ่มกันจากเรื่อง Mickey 17 เล่าเรื่องราวของตัวละครเอก Mickey Barnes ที่มีปัญหาเรื่องการเงินในโลกยุคอนาคต และอาสาเป็น Expendable ซึ่งก็เป็นโปรแกรมโคลนแรงงานเพื่อเอาไปใช้ในงานอันตรายต่างๆ ที่มีความเสี่ยงสูงต่อชีวิต คือทุกครั้งที่มิกกี้ตายเนี่ยเขาจะโดนโคลนออกมาใหม่ ปรากฏว่าหลังจากทำงานหนึ่งนะครับร่างโคลนหมายเลข17 ของเขาถูกตั้งสถานะผิดว่าเสียชีวิตแล้วและโดนโคลนร่างใหม่ออกมา ปรากฏว่าพอมิกกี้17กลับมาที่พักเนี่ยเขากลับเจอกับตัวเองครับ ซึ่งตามกฎของโคโลนีเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุการโคลนนิ่งซ้ำหรือที่เรียกว่า multiple ทั้งคู่จะโดนกำจัดทิ้ง ส่วนเรื่องจะเป็นยังไงต่อต้องไปลุ้นกันในหนังครับ แต่ธีมก็น่าจะเป็นการพยายามช่วยกันเพื่อเอาตัวรอดจากระบบที่กดขี่คนชั้นล่างแบบเขา โดยถ้าใครสนใจหนังจะเริ่มฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 6 มีนาคมนี้ครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือ Novocaine เล่าเรื่องราวของเนธานเคนหนุ่มรักสันโดษคนหนึ่งที่เป็นโรคหายาก เรียกว่า congenital insensitive to pain หรือ CIP ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่อยู่ๆวันหนึ่งนะครับ แฟนสาวของเขาก็โดนโจรที่มาปล้นธนาคารเนี่ยลักพาตัวไปเพื่อใช้เป็นตัวประกันทำให้เขาตัดสินใจตามไปช่วยเอง ด้วยความสามารถที่เขาไม่รู้สึกถึงการเจ็บปวดเนี่ยเลยมีฉากแอคชั่นแบบฮาๆมากมาย ที่คนส่วนใหญ่ไม่น่าจะคิดทำกัน เช่นการต่อยเศษแก้วติดมือแล้วใช้เป็นอาวุธ กับฉากที่คนส่วนใหญ่น่าจะมี reaction ที่ต่างออกไป หมอนี่มันกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมว่าเรื่องนี้ฮาแตกแน่นอนครับ โดยเรื่อง Novocaine จะเริ่มฉายวันที่ 13 มีนาคมครับ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิดีโอนี้ เมื่อเดือนที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าเกมไหนคือเกมที่ท่านผู้ชมเนี่ยรอคอยมากที่สุดในปี 2025 และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณปักควะธนทบุตรกับคอมเมนต์ Assassin's Creed ครับล้อเล่นเหรอ เปล่ารอกระทืบนี่แหละ คิดยังไงกับการเอาคนผิวสีมาเป็นตัวเอกในธีมเอเชีย ผมเลยอยากจะไปนั่งในที่ประชุมจริงๆ ว่าเขาคิดกันมาได้ไง ใครเป็นคนต้นคิดแสดงให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าผู้ชายเอเชียเนี่ยเป็นล่างสุดของห่วงโซ่อาหารของเชื้อชาติจริงๆ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างคนที่รอเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อครับ ส่วนถ้าถามว่าคิดยังไงกับการเอาคนผิวสีมาเป็นตัวเอกในเกมธีมเอเชียเนี่ย เอาจริงๆนะครับผมไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ใส่ใจกับเกม Ubisoft มานานมากแล้วด้วย แต่ผมว่าที่คนเพ่งเล็งยาสึเกะเป็นพิเศษในเกมนี้เพราะว่าประวัติซีรีส์ทุกภาคเนี่ยมันมักจะใช้ตัวละครเอกที่สร้างขึ้นใหม่ ภาคนี้ดันเอาคนที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ แล้วก็ดันมาแต่งบทเซเวอร์วังนะครับเป็นซามูไรในตำนาน แต่เกมก็ยังอิงธีมประวัติศาสตร์อยู่ด้วยแหละเลยอาจจะทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจ ส่วนคำถามประจำเดือนนี้เห็นมีเกมแนว Souls-like ที่ผมกำลังรออยู่เนี่ยกำลังจะออกหลายเกม งั้นเอาเป็น อะไรคือเกม Souls-like ที่ท่านผู้ชมชอบมากที่สุด เงื่อนไขคือต้องไม่ใช่เกมของ From Software นะครับ แต่เป็นเกมจากค่ายอื่นที่พยายามจำลองประสบการณ์มา หรือถ้าไม่ชอบเกมแนวนี้ก็สามารถตอบได้ครับ คอมเมนต์เหตุผลไว้หน่อยละกัน โดยถ้าใครอยากให้คอมเมนต์ได้รับการสุ่มฟีเจอร์ในวิดีโอเดือนหน้า ก็อย่าลืมใส่ EQ ด้วยนะครับ เอาละครับในเมื่ออัปโหลดวิดีโอนี้แล้ว ก็น่าจะได้เวลาที่ผมไปเริ่มทดสอบเกม Monster Hunter Wilds กับคนอื่นสักที เริ่มกลัวเหมือนกันว่าวิดีโอจะหายไปนานเพราะว่าติดเกมนี้อยู่ ส่วนตอนนี้ถ้าใครหาอะไรดูต่ออยู่ ลองคลิกจากวิดีโอบนหน้าจอได้เลยครับ
Try so tight, keeps on kissing, love me and faking knocking at the door, except me on the phone. Go oh, oh, oh in the night, it deep inside.